สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านสวนชวนหิว วันนี้ค่ะ เริ่มต้นด้วยการพบเจอกับน้องเหมียวเหมียว แล้วก็บรรยากาศทุ่งนาอันแสนสวยที่ข้าวกำลังงอก แล้วก็บ้านของเราอันแสนเงียบสงบ แล้วก็สวนมะเขืออันแสนจะเหี่ยวเฉา เพราะฝนไม่ตกมาหลายวันแล้วนะคะ มองดูมะเขือต้นมะเขือแล้วก็อยากกินซุปมะเขือ แต่ไม่มีมะเขือ มีแต่ใบเหลืองๆนะจ๊ะผีเสื้อบินไปบินมา เห็นแล้วก็ปั่นจักรยานไปซื้อมะเขือมาต้มสำหรับการซุปมะเขือ นี่ค่ะ เริ่มต้นเลยกับตำพริกกับหอมนะคะ ที่คั่วแล้วนะจ๊ะ เราใช้พริกอ่อนนะคะ จะได้ไม่เผ็ดมากนะคะ นี่กำลังตำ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 เข้าไปจ้าตำให้แหลกๆเลยจ้า เสร็จแล้วก็ใส่ปลาทูค่ะ แต่ว่าใส่ไปตัวเดียวนะจ๊ะ ถึงจะชื่อปลาทูแต่ว่าใส่แค่ตัวเดียวนะคะ ใส่แค่วันตัวนะคะ ตามด้วยมะเขือค่ะ มะเขือจ้า ใส่ลงไป ใส่ลงไปเยอะๆแล้วก็เห็ดจ้า ขาดไม่ได้ก็คือเห็ดนะคะ มันจะเพิ่มความหวานโดยที่เราไม่ต้องใส่น้ำตาล ใส่เข้าไปเสร็จแล้วก็ขาดไม่ได้ของขวัญที่โลกให้มาที่พระเจ้าให้เรามา ก็คือผงชูรสนะคะ ขาดไปเมื่อไหร่นะคะ ไม่ต้องใส่ไม่ต้องกินดีกว่าค่ะ สิ่งนี้คือสิ่งที่เทวดาเทพเจ้า สิ่งศักดิ์สิทธิ์สร้างมาให้เราในการประกอบอาหาร ไม่ต้องใช้ฝีมืออะไรมากมาย เพียงมีสิ่งนี้ผงสีขาว ผงอร่อย ผงปรุงรส ผงผมร่วงตำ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 เข้าไปค่ะตำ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 ให้ละเอียดนะจ๊ะตำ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 นี่หยอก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 เสร็จแล้วเพิ่มต้นหอมค่ะ ต้นหอมผักชี แล้วก็วันนี้เราใส่ผักแป้นนะคะ หรือกุ้ยช่ายเข้าไปด้วยนะคะ เพื่อจะได้หอมนะคะ หอมแบบซุปๆนะคะ ซุปแบบสไตล์อีสานค่ะแล้วก็ต้มน้ำต้มนะคะ น้ำต้มปลาร้าแล้วก็น้ำมะขามเปียกนะคะน้ำต้มที่ใส่มะขามเปียกนะคะตำยอกยอกยอกเข้าไปนะคะ ขออภัยที่ต้องพูดไทยคำอีสานคำนะคะ พอดีเป็นคนลูกครึ่งค่ะตำเข้าไปค่ะตำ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 นะคะ ไม่ต้องอยากเห็นหน้าคนตำนะคะ เพราะว่าหน้าซีดมาก ดูมือคนตำไปก่อนค่ะ นี่ตำเสร็จแล้ว ชิมก่อนดีไหมชิมก่อน ชิมก่อน ชิมสิคะ ชิมสิ เอ้ยเราต้องชิมนะ ชิมสิโอ้ชิมแล้ว ชิมแล้ว ชิมแล้วกะแซ่บบ่แซ่บจังใดผงชูรสจองหนึ่งเนาะโอ้แซ่บคักๆแซ่บผัวรักผัวหลง ผัวเลียบวงโอ้ พร้อมเสิร์ฟจ้า เสร็จแล้วตัก ตัก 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 ตักใส่จานสีส้ม จานประจำบ้านของเรานะคะ คือจานสีส้ม ไม่ได้เกี่ยวกับการเมืองนะคะ <laughs> แต่ว่าเราชอบสีส้ม บ้านนี้ต้องสีส้มเท่านั้น จานชามต้องเป็นสีส้ม ใจเราก็สีส้ม โอ้ ไม่ใช่ ตัก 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 ตักค่ะ ตักเข้าไปเลย เสร็จแล้ว ซุปมะเขือ พร้อมเสิร์ฟค่ะ เสร็จแล้วเราก็มากินกับผักลวกต่างๆ นะคะ กะหล่ำปลี อะไรเนี่ย ผักขมลวก แล้วก็ใบมะระลวก ขาดไม่ได้คือใบบัวบก ไม่รู้เป็นอะไรชอบมาก กลัวอกหักค่ะ ต้องกินใบบัวบกนะคะ ใบบัวบกเนี่ย วัยรุ่นควรกินนะคะ แล้วก็ปลาส้มทอด ปลาทูทอด แล้วก็ซุปมะเขือเฮานะคะ นี่แหละ ของแซ่บของอร่อย นี่ ปั๊บ เข้าปาก ครับ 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 พนักงานชิมครับ แซ่บบ่ แซ่บบ่ แซ่บ พนักงานชิม อีหยังนี่ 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 ลาบไก่งวงกะซิมได้ไหม ซิมได้ไหม ซิมเร็วๆ โอ้ย ลาวบ่แม่นคนอีสานพี่น้อง ลาวคุยบ่เป็น โดยสิแหละ มือแนบโป่งแนบบ่เป็นเลย โอ้ มาค่ะ มากินข้าวนำกันเด้อ โอ้ย แซ่บคักแซ่บแน่ อ้วนพีคัก กินข้าวเหนียว โอ้